ชาสัมพันธ์นะคะ จะมีอยู่ 3 ชนิดเหมือนกัน ชื่อของมันเนาะหนังสือประชาสัมพันธ์เนี่ยก็คือ เป็นหนังสือที่มีเรื่องจะบอกแล้วเราต้องการที่จะบอกประชาสัมพันธ์ให้บุคคลทั่วไปทราบ อาจจะเป็น คนในหน่วยงานก็ได้ หรือว่าคนภายนอกด้วยก็ได้นะคะ ทั้งสองแบบเลย มันก็จะมีอันที่หนึ่งก่อน นะคะ คือเป็นประกาศที่ราชการเนี่ยต้องการชี้แจงให้ทราบนะคะอย่างเช่นแบบเป็นประกาศ ประกวดราคา ให้คนมา แบบประมูลร้านอาหารลงร้านในโรงอาหารอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเรียกว่าประกาศ นะคะเขาจะมีข้อความมาให้เลยว่าประกาศเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นใช้ ตราครุฑอย่างนี้นะคะ เป็นข่าวทั่วไปที่อาจจะมีการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ นอกจากนั้นก็จะมีแถลงการณ์นะคะ อันนี้จะเป็นการแจ้งในเรื่องที่ซีเรียสมากขึ้นนะคะ ข้อความที่ทางราชการแถลงเพื่อทำความเข้าใจในกิจกรรมบางอย่างของทางราชการ หรือแล้วแต่กรณีเนาะอาจจะเป็นแบบรายกรณีไปก็ได้ อย่างเช่นในตอนที่ร.9อ่ะรักษาตัวนะคะนักศึกษาอาจจะไม่รู้ทันเห็นหรือเปล่าแต่ช่วงนั้นอาจจะมีเป็นแถลงการออกมาทุก วันเลยค่ะ ช่วงที่ท่านแบบว่า ใกล้แล้วอะ <laughs> ไม่อะไรอ่ะ ใกล้สวรรคตแล้วประมาณนี้แล้วกันเนาะใกล้สวรรคตแล้วเนาะก็จะมี แถลงการออกมาทุกวันเลยว่าโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยทำอะไรกับท่านบ้างวันนี้อะ พระ โลหิตลันดันบลาบลาบลาอะไรเงี้ยแบบเป็นศัพท์ราชศัพท์เต็มเลยนะแล้วก็บอกว่าจะรักษายังไงอะไรเงี้ยค่ะก็มีแถลงการอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยอันเนี้ยคือใช้ ในสถานการณ์แบบเนี้ยคือเป็นกรณีเป็นเคสที่แบบอาจจะ สำคัญซีเรียสเร่งด่วนหรือว่าเป็นแบบรายเคสจริงๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย จริงๆส่วนมากเนี่ยจะใช้กระดาษตราครุฑนะคะถ้าเกิดว่า เป็นหน่วยงานราชการออกแต่อย่างตอนนั้นที่เป็นแถลงการของศิริราชเนี่ยเขาก็ใช้กระดาษของเขาเองคือเป็นหัวแบบว่า ตาอะไรของเขาอะพระบิดาอะไรของเขาอะนะคะแล้วก็เป็น ตรา ศิริราชนะคะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ทั่วๆไปก็ได้นะคะข่าวประชาสัมพันธ์ทั่วไปก็ได้อย่างเช่นหน่วยงานราชการนี้ต้องการที่จะจัดงานลอยกระทง ให้กับบุคคล ภายนอกได้เข้ามาร่วมสนุกร่วมเสืบสานประเพณีไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้เป็นประชาสัมพันธ์คนอื่นๆก็เข้ามาร่วมได้อะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นข่าว ออกหนังสือประชาสัมพันธ์ทั่วไป นะคะ ทีนี้หน้าตาของมัน เนาะก็จะเหมือนกับอันบนเมื่อกี้ที่เราดูอ่ะเหมือนคำสั่งอะนะคะ ก็จะใช้ครุฑตรงกลางเหมือนกันหรือว่าเนี่ยเป็นตาสัญลักษณ์ของหน่วยงานนั้นๆก็ได้นะคะ การแถลงการเรื่องอะไร แล้วก็ฉบับที่เท่าไหร่สมมติว่าอย่างของตอนที่ในหลวงสวรรคตเนี่ย ก็มีแบบหลายฉบับมากเขาก็เรียงกันไปเลย1 2 3 4 5อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มีข้อความ แต่อันนี้ก็จะไม่ลงชื่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนราชการเพื่อออกแถลงการณ์เหมือนกัน แล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์ หน้าตาเหมือนกันเลย แต่ว่า อาจจะไม่มีหัวตรงนี้ ค่ะเป็นข่าวเป็นข่าว นอกจากนั้นนะคะจะเป็นประเภทที่ 6 ก็คือหนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นหรือรับไว้เป็นหลักฐานในราชการนะคะ ประเภทสุดท้ายแหละ นะคะ อันนี้จะเป็น หนังสือที่เจ้าหน้าที่นะคะทำขึ้นหรือรับไว้เป็นหลักฐานในราชการเนาะ ก็คือว่า หนังสือนะคะ คือว่าราชการของเราอะหน่วยงานเราเองอะทำขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นหนังสือของหน่วยงานอื่น ก็ได้ นะคะ ส่งมาให้เรา หน่วยงานอื่นใดเนี่ยส่งมาให้เรานะคะ แล้วเราอะรับไว้เราเก็บไว้เป็นหลักฐานสำคัญของหน่วยงานเราเอง ก็จะแบ่งเป็น4ประเภทด้วยกันนะคะ อันที่1คือหนังสือรับรอง อย่างเช่นหนังสือรับรองเงินเดือน หนังสือรับรองแก่บุคคลหรือนิติบุคคลนะคะ ว่าหน่วยงานนี้เป็นนิติบุคคลจริง ต้องมีการเสียภาษีถูกต้องอะไรอย่างนี้ไป โดยทั่วไปไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ให้ใช้กระดาษตราครุฑคือจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ อย่างเช่นตอนนั้นอาจารย์จะเดินทาง นะคะไปต่างประเทศไปขอวีซ่าอะไรเงี้ย ก็บางประเทศเนี่ยต้องการหนังสือรับรองเงินเดือนด้วยว่า เราอะมีเงินเดือนจริงทำงานอยู่ที่นี่จริงนะคะ แล้วเรา ไม่ใช่คนที่จะไปแบบ ต่างประเทศ ที่จะไปหางานไปหากินที่นู่นไม่กลับมาไปอยู่เป็นภาระประเทศเขาอะไรเงี้ย นะคะ มันก็จะเป็นหนังสือรับรองจริงๆมีอีกหลายแบบมาก อย่างเช่นเราจะกู้ซื้อบ้านอย่างเงี้ย กู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถเนาะ นี่ไงการทำอาชีพแบบเราเนี่ย <laughs> มันน่าเศร้าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบ้านหลังแรกรถหลังแรกเนี่ย น้อยมากค่ะที่จะสามารถซื้อด้วยเงินตัวเองได้โดยไม่กู้ อาจารย์ว่ามันผิดปกติมากเลยนะ ถ้ามันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอะที่แบบสามารถใช้รถคันละ10 ล้านได้มีบ้านหลังละ50 ล้านได้ แต่ใน กระทั่งแม้แต่ในคนอีกกลุ่มนึงอย่างเราเนี้ยเราก็ทำงานหนักนะ พวกกูทำงานหนักมากเลยนะ ไม่ค่อยได้นอนเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าครูจะซื้อรถใหม่สักคันนึงเนี่ย ครูก็ต้องเป็นหนี้แหละ แล้วจะซื้อบ้านนี่ไม่ต้องพูดเลยอ่ะเอาหลังถูกพอ ถูกพอการเคหะพอบ้านเอื้ออาทรพอ แบบ สักล้านนึงอะ ครูก็ต้องเป็นหนี้แหละครูต้องกู้แหละ เนี่ยทำงานมาตั้ง7 ปีนะเงินเก็บก็ยังไม่ถึงล้านเลยทุกคน ยิ่งถ้าเป็นราชการแบบ เงินเดือนขึ้นช้าๆเนี่ยยากนะคะ แล้วก็คงเคยเห็นข่าวเนาะถ้าใครมีพ่อแม่เป็นข้าราชการก็อาจจะเคยเห็นข่าวว่าแบบ แก้ปัญหาครูมีหนี้สินอะไรเงี้ย แก้ปัญหาครูมีหนี้สิน ครูก็ต้องมีหนี้สิคะเพราะว่าเงินเดือนครูแค่เนี้ย <laughs> เนาะ ก็แบบ อะไรยังไง อยากแก้ปัญหาครูมีหนี้ง่ายมากเพิ่มเงินเดือนครูสิ เพิ่มให้เท่า ทหารก็ได้เพิ่มให้เท่าไม่ต้องถึงเข้าไม่ต้องเท่าหมอก็ได้ครึ่งเดียวของหมอก็พอ ครูก็จะไม่เป็นหนี้แหละ <laughs> แหละนะคะพูดถึงหนังสือรับรองก็คือว่าอย่างนี้สมมติจะไปซื้อบ้านจะไปซื้อรถนะคะ ก็ต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนว่าฉันเงินเดือนเท่านี้นะฉันจึงต้องการกู้เท่านี้ เพราะว่าฉันจะเอาเงินไปซื้อบ้าน เงินเดือนเท่านี้ฉันจะผ่อนได้ยังไงฉันก็ต้องไปกู้สิอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเป็นหลักฐานหนึ่งในการ เอาไปใช้ในการทำธุรกรรม ของชาวราชการเป็นต้น นะคะคือหนังสือรับรองอันที่สองนะคะจะเป็นรายงานการประชุมนะอันนี้ของวิชาอาจารย์กุลยาสอนมาหรือยัง วิชาประชุมและสัมมนาเรียนยังเลย
เรียนเทอมนี้ค่ะ
เรียนเทอมนี้ใช่ไหม เรียนเทอมนี้ใช่ไหมแล้วของอาจารย์เขามีสอนเขียนอันนี้ไปยัง รายงานการประชุม ได้เรียนไหมคะ
ยังไม่ได้เรียนค่ะ
ก็ของครูอาจจะแบบว่าไม่ได้ให้เขียน เต็มๆมานะเพราะว่ารายวิชาการประชุมและสัมมนาก็คือจะต้องมีการประชุมจัดประชุมจริงๆแล้วก็มีการ เขียนจดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ครูจะให้ดูแหละเป็นตัวอย่างนะคะว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงบ้างมีกี่วาระแต่ละวาระแบบให้เขียนอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะว่าไป แล้วก็อันที่สามจะเป็นบันทึกนะคะเป็นข้อความซึ่งผู้ใต้บังคับบัญชาเสนอต่อผู้บังคับบัญชา หรือผู้บังคับบัญชาสั่งการแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา นะคะจะเป็นบันทึกปกติก็ใช้กระดาษบันทึกข้อความนี่แหละ ก็คือมีหน้าตาเหมือนกับ บันทึกข้อความนั่นเองนะคะก็เป็นบันทึกเก็บไว้เป็นลายลักษณ์อักษร อย่างเช่นอะไรอีกอันที่สี่นะคะก็จะเป็นเอกสารหนังสืออื่นๆนะคะที่แบบสามารถ ราชการสามารถจะเก็บไว้เป็นหลักฐานได้นะคะก็อย่างเช่นพวก ภาพถ่ายฟิล์ม ซีดี แถบบันทึกเสียงนะคะ แถบบันทึกภาพก็คือวิดีโอนะคะสื่อกลางบันทึกข้อมูลอื่นๆหรือว่าเป็นพวกที่ดิน โฉนดแผนผังสัญญานะคะหลักฐานการสืบสวนอะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่เลยว่าหน่วยงานเขาจะเป็นลักษณะไหนอย่างเช่นแบบ สถานีตำรวจอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีเอกสารเฉพาะของเขาเนาะเป็นสำนวนเป็นอะไรของเขาอะนะคะก็สามารถที่จะเก็บไว้เป็นหลักฐานได้นะ ดังนั้นประเภทที่6เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างแบบว่า กว้างอะ คือสุ่มๆอะแบบแรนดอมเนาะว่า เอกสารนะมันจะเป็นอะไรก็ได้เลยค่ะแล้วแต่เรื่องราวแล้วก็เนื้องานของเรานั่นเอง หนังสือรับรองนะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้มีครูอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะเป็นข้อความไปหนังสือฉบับนี้ขอให้ไว้เพื่อรับรองว่าอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ติดรูปด้วยนะคะจะต้องมีหน้าของผู้ที่รับรองเข้าไปด้วย อย่างเช่นครูไปขอหนังสือรับรองเงินเดือนหนังสือรับรองการทำงานอย่างเงี้ย ว่าอาจารย์ขอบคุณสมบูรณ์วงทำงานอยู่ที่นี่จริงๆมากี่ปีแล้วอะไรเงี้ยยังไม่ลาออก แล้วอาจารย์ขอบคุณก็ต้องติดรูปลงไปตรงนี้ด้วย รูปที่แบบเหมือนตัวจริงนะแบบไม่เกิน6 เดือนอะไรอย่างนี้ นะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นรายงานการประชุม ต่อไป นะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยให้ดูตัวเต็มเลยให้ดูแบบฟอร์มก่อน นะคะรายงานการประชุม ก็คือชื่อหน่วยงานเนาะรายงานการประชุมสาขาวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ ครั้งที่เท่าไหร่จัดเมื่อไหร่นะคะแล้วก็จะมีรายละเอียดอื่นๆผู้มาประชุม นะผู้มาประชุมก็คือคนที่มาทั้งหมดวันนี้ อาจจะไม่ครบองค์ก็ได้แต่ต้องแต่คนที่มาทั้งหมดวันนี้ ผู้ไม่มาประชุมถ้ามีก็คือว่าคนที่ อยู่ดีๆก็ไม่มาวันนี้ต้องมาแต่คือเขาไม่มาก็ต้องเขียนไป ผู้เข้าร่วมประชุมก็คือคนอื่นๆที่นอกเหนือจากองค์ประชุมที่นัดไว้ นะคะคนที่จำเป็นต้องเข้าประชุมก็คือ คนเนี้ย เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวาระการประชุมนะคะที่ อาจจะแตกต่างจากนี้ไปได้บ้างนิดหน่อยนะคะแต่อันนี้คือ ของที่ราชภัฏใช้กัน วาระที่1เรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบ นะคะวาระที่2เรื่องรับรองรายงานการประชุม เรื่องที่3สืบเนื่องเรื่องที่4เรื่องเสนอนะคะเรื่องเสนอจะแบ่งเป็น2อย่างคือเสนอเพื่อทราบกับเสนอเพื่อพิจารณา เรื่องที่5นะคะก็จะเป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับ4เรื่อง ที่ว่าไป นะคะอันนี้จะเป็น หนังสือรายงานการประชุมต่อไปนะคะอีกอันนึงนิดเดียวนิดเดียวจะเป็นสำเนาหนังสือราชการนะคะอันนี้คือสมมติว่า ต้นฉบับเนี่ยมีหนังสือราชการออกมาใช่ไหมคะแล้ว มี ต้นฉบับ ส่งไปให้คนอื่นแล้วนะคะคนอื่นส่งเราส่งต้นฉบับไปให้ผู้รับแล้ว ที่หน่วยงานเนี่ยจะต้องมีสำเนา เก็บไว้ด้วยนะคะจะมีสำเนาเก็บไว้2ที่ก็คือว่า มีสำเนาคู่ฉบับเก็บไว้ที่คนทำ1คนเจ้าของเรื่องแล้วก็จะมีเก็บไว้ที่หน่วยงานสถาบันกลางอีก1นะคะส่วนตัวจริงส่งให้ผู้รับเอกสาร นะคะสำเนาคู่ฉบับ มี3แบบนะมีสำเนาคู่ฉบับมีสำเนาที่คัดลอก จากต้นฉบับแล้วก็สำเนาที่ถ่ายซีร็อกซ์เอาเลย ไม่เหมือนกันเลยนะจ๊ะ1คู่ฉบับนะคะจะเป็นสำเนาเดิมที่ถอดจากต้นฉบับโดยตรง จะมีลายมือชื่อย่อของผู้ร่างผู้พิมพ์แล้วก็ผู้ตรวจด้วย แต่ถ้าเป็นสำเนาที่คัดลอกนะคะจะต้องมีการประทับตรา ผู้รับรองสำเนาว่าสำเนาถูกต้องนะคะอย่างที่แบบบัตรประชาชนใบขับขี่สำเนาทะเบียนบ้านนี่เนาะอันนี้คือคัดเขาเรียกว่าการคัดลอกมาจากต้นฉบับ อันที่3นะคะอันนี้คือ การ ถ่ายซีร็อกซ์เอาดังนั้น2เนี่ย2เนี่ยคือการเขียนเว้ยสมัยก่อนอะ ค่ะ <laughs> ใช้วิธีการเขียนคัดลอกนะคะต้องมีการลงนามสำเนาถูกต้องแต่ว่า หลังๆมาเขาก็ซีร็อกซ์กันเองหมดแล้วนะใครจะไปนั่งเขียนอยู่ล่ะเนาะ อันนี้คือสำเนานะคะ การคัด ลอกสำเนา คัดลอกมาก็เหมือนกับตัวจริงนั่นแหละ นะคะต่อไปจะเป็นชั้นความลับ ความลับความลับความด่วนนะคะชั้นความลับ ระบุชั้นความลับด้วยหมึกแดงนะคะไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษด้านบน และด้านล่าง ถ้าอยู่ในซองนะคะจะ อยู่ตรงนี้ ลับก็คือว่าก่อนเปิดไงพลิกมาปุ๊บอยู่ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยกูเปิดไปได้แหละลับ ค่ะลับก็จะมี3แบบมีลับแบบ ลับ1ก็คือไม่ลับมากเท่าไหร่แค่ส่งผลเสียต่อทางราชการ อันที่2คือลับโคตรแบบก็คือลับมากเฉยนะลับมากลับมาก จะส่งผลต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศชาตินะคะถ้าลับที่สุด เนี่ยชีวิตนี้ยังไม่เคยเห็นเลยว่ะ เอกสารที่ความลับที่สุดเนี่ยอยากเห็นเหมือนกัน ก็คือว่าถ้าลับที่สุดเนี่ยจะส่งผลเสียร้ายแรงต่อ ประเทศชาติหรือพันธมิตรเป็นเรื่องของความมั่นคงอะไรเงี้ยเนาะยังไม่เห็นเหมือนกัน เคยเห็นแต่ลับอะนะคะ รับจะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงกลางด้านบน แล้วก็ด้านล่างซ้ายมืออยู่ ใกล้ๆกับคนที่ลงนามนะคะ รับจะอยู่ตรง ด้านหน้าตรงกลางเลย แล้วก็ด้านหลังซองตรงสามเหลี่ยมนี้นะคะ ก่อนที่จะเปิดซอง ส่วนนี้จะเป็นชั้นความเร็วนะคะ ชั้นความเร็ว แบบนึงอ่ะชั้นความเร็วนะคะ จะอยู่ตรงนี้ ตัวอักษรแดงเหมือนกันนะคะ ขนาดฟอนต์ 32 point หนังสือภายนอกและหนังสือประทับตรานะคะ จะอยู่เหนือคำว่าที่ แต่ถ้าเป็นหนังสือภายในและซองจะอยู่เหนือคำว่าส่วนราชการนะคะ ที่ไม่เหมือนตำแหน่งไม่เหมือนกันด้วย นะคะด่วนจะมี3แบบ มี1ด่วนให้ปฏิบัติเร็วกว่าปกติเท่าที่ทำได้ ก็คือว่า สมมติแต่เดิมเช้าชามเย็นชามไปใช่ไหมเรื่อยๆเปื่อยๆ แต่ท่านมีด่วนมาเนี่ยก็คือให้เร่งเร็วกว่าเดิมนิดหน่อย เท่าที่เราโอเคเท่าที่จะทำได้2คือด่วนมากให้เร่งนะคะเร่งเร่งเร่ง แต่ถ้า3ด่วนที่สุดก็คือว่า ไม่ได้แหละ ถ้าช้าเนี่ยคือกูโดนแหละนะคะตรวจร้อนโดนเด้งแน่อะไรเงี้ย ต้องแบบที่3ก็คือด่วนที่สุดนะคะ ครูยังไม่เคยโดนครูโดนแค่ด่วนมาก แต่ครูก็แค่ด่วนมากเนี่ยครูก็ทำแบบ สุดชีวิตแล้วอะ นะคะ ด่วนที่สุดยังไม่เคยเจอ จบบทที่2ไปนะคะวันนี้ จะได้ไปต่อเรื่องอื่นเรื่องการเขียนกันเดี๋ยวเรื่องการเขียนต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะ นะคะ ต่อไปนะคะ หนังสือราชการของเรา3ประเภท นะคะหนังสือราชการของเรา3ประเภท3ฉบับ3ฉบับ นะคะที่จะให้ทำช่วยทำกันเป็นกลุ่มนะคะก็คือว่า ให้ เดี๋ยวครูทำไฟล์ให้ดีกว่า เพื่อความ เหมือนกันนะ เพื่อความไม่แตกแถว ดูไว้ด้วยกันเลยนะเดี๋ยวไฟล์นี้ครูส่งให้ ตอนแรกก็จะให้เขียนก็ได้อะไรเงี้ยแต่คิดว่า กลุ่มต้องน่าจะมีสักหนึ่งคนที่ คอมพิวเตอร์เนาะทำในไฟล์ดีกว่า นะคะส่วนที่หนึ่งก็จะเป็น ส่วนประกอบ องค์ประกอบของหนังสือนะคะอ่านหนังสือฉบับหนึ่งใช่ไหมฉบับที่หนึ่ง ฉบับที่หนึ่งปุ๊บนะคะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนักศึกษาก็ต้องเขียนมานะคะฉบับที่หนึ่ง โอ้ย ส่วนหัวนะคะหัวเรื่อง สองส่วนเนื้อ เรื่อง สามส่วนท้าย นะคะอันนี้คือฉบับแรก มีองค์ประกอบของหนังสือและส่วนหัวมีอะไรบ้างนะคะก็จะมี ที่ วันที่อะไรพวกนั้นใช่ไหมคะเรื่องเรียนอะไรเงี้ยนักศึกษาก็เขียนไปส่วนหัวมีอะไรบ้าง ไว้ นะคะแล้วก็ เนื้อหา นะคะอันนี้เนื้อหาเนาะเนื้อหานักศึกษาก็เขียนไปว่าย่อหน้าที่หนึ่งอ่ะ ให้สรุปเอานะสรุป คนนี้สำคัญมาก ไม่ใช่ลอกมาทั้งหมดนะจ๊ะเบบี้ ไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> ไม่ ทุกคำเหมือนเปียบไม่เอาละจ๊ะสรุปมาลูกเพราะว่าอันนี้คือจุดประสงค์สำคัญเลยที่อาจารย์อยากให้ทำก็คือว่า ให้สรุปมา อ่ะอันนั้นก็ไม่มีไม่ต้องมี อ๋อวันนี้เว้ย ประเภทของหนังสือ ว่าไป นะคะประเภทของหนังสือฉบับนี้เป็น ภายนอกภายใน ประทับตรา ระเบียบข้อบังคับ ประกาศ อะไรว่าไปนะคะ เนี่ยตรงประเภทนี้หนูก็ใส่ไปเนาะดังนั้นอันนี้ก็จะรวม
อาจารย์ครับ ที่หน้าบทที่สองอะค่ะ
ว่า อะไรนะคะ
มันยังอยู่ที่หน้าที่ขึ้นว่าบทที่สองอะค่ะ
อ้าวจริงป้า โอ้ sorry แชร์ปิดกูแชร์ปิดกูขอโทษอ่ะเห็นแล้วเนาะ เห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
โอเค อ่ะนะคะ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นไทยสารบัญ <laughs> โอ้ เล่าไปก็มีแต่ความเจ็บปวด คือเหมือนกับว่างานสารบัญนะมันเป็นงานที่ ต้องใช้ฟอนต์ใช้อะไรที่เขาแบบเหมือนกันนะทุกคน แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยครูก็รีบมากเลยครูทำหนังสือราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันจะไม่ทันแล้วอ่ะ มันมาที่ด่วนที่เราแล้วอ่ะครูก็ใช้ไฟล์ใช้ฟอนต์ Cordia New ก็คือเป็นเซต default มาใช่ไหม ก็ใช้ Cordia New ส่งไปแล้วก็รีบไปสอนรีบรีบรีบอะไรอย่างเงี้ยครูโดนว่านะครูกลับมาครูร้องไห้เลยอะคือแบบ โอ้ <laughs> เราไปแล้วทำไมแบบเป็นเรื่องเจ็บปวดวะคือเหมือนกับเขาว่าเราแบบ ว่าเราแบบ เรื่องแค่นี้แบบอาจารย์ไม่รู้หรอมันเป็นอาจารย์ได้ไงอะไรเงี้ยใช้ฟอนต์แบบนี้เขาไม่ใช้ฟอนต์นี้กันแล้วอะไรเงี้ย ถ้าทำแบบนี้พี่ไม่โอเคนะคะพี่รับไม่ได้ อะไรเงี้ยคือแบบ โอ้อุ๊ยจริงๆเขาพูดแรงมาก ครูก็เลยแบบ ไม่ได้นะทุกคน เป็นบทเรียนนะคะ สารบัญไทยสารบัญเท่านั้น แต่ถ้าอนาคตมีการเปลี่ยนฟอนต์อะไรเงี้ยก็ค่อยเปลี่ยนนะคะ อ่ะว่าไป อันนี้คือฉบับที่1นะ ดังนั้นตรงนี้จะต้อง ตัดเซลล์ไปแป๊บ นะคะอันนี้คือฉบับที่1และฉบับที่2นะคะหนูก็ทำต่อแบบนี้เลยก็ทำต่อแบบนี้เลย ฉบับที่2ส่วนที่1 2 3ขั้นนี้ก็ได้ หนูก็เว้นไว้สักหนึ่งช่องอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะประสานเซลล์ไปก็ได้ ก็ขึ้นฉบับที่2ตรงนี้นะคะ ก็คือ1หน้าเป็น1ฉบับไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่ข้อมูลมันก็จะยาวเนาะ นักศึกษาก็1หน้าต่อ1หนังสือ1ฉบับไปเลยอะแล้วถ้าเกิดว่าพอจะขึ้นฉบับที่2นักศึกษาก็ขึ้นตารางใหม่หน้าใหม่ ไปเลยนะคะใช้วิธี แบบนี้ดีกว่า ทำเป็นไฟล์จะได้ไม่งง ค่ะ เดี๋ยวส่งให้เป็นไฟล์ Word นะคะ เดี๋ยวครูปล่อยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนักศึกษาส่งแบบฝึกหัด ให้ครูใน ไลน์กลุ่มนะคะ ส่งภายในแบบเที่ยงอะไรอย่างนี้นะดีกว่า 3 ฉบับ แล้วก็ช่วยกันอ่านเนาะไม่ใช่รายบุคคล ถ้าเป็นรายกลุ่มครูว่าเดี๋ยวก็เสร็จแป๊บเดียวแหละ <laughs> ไม่ต้องลำใยอะไรมากเนาะช่วยๆกัน นะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้เบรกด้วยอ่ะ ก็ส่งบทที่2ไปแล้วก็สั่งงานเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาเอาไฟล์ที่ครูส่งให้นะคะแล้วก็เริ่มทำได้เลย แล้วก็ส่งงานครูภายในเที่ยงนะ โอเคค่ะ ทุกคนงั้นเดี๋ยววันนี้ครูปล่อยแหละ มีใครสงสัยเรื่องงานอะไรปะ หรือว่าตอนนี้ไม่สงสัยเพราะว่ายังไม่ทำ ถ้าเกิดว่าทำอะไรแล้วมีข้อสงสัยก็ไลน์มาถามครูได้นะคะ นะโอเคอ่ะงั้นวันนี้เราแค่นี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ